บทที่7หยกคู่ จู่ๆท่านปู่ก็ทำท่าเหมือนนึกบางอย่างได้ เขารีบลุกขึ้นยืน แล้วเดินวนไปรอบห้อง เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง ลุงเยี่ยนก็ไม่รู้ว่าเจ้านายกำลังจะหาอะไร จึงเดินเข้าไปถาม ปูเฉิงจงยืนลูบเคราของตัวเองอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ทำท่าเหมือนเพิ่งนึกออก เขาตรงไปยังห้องนอน เพียงไม่นานก็กลับออกมานั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่เยื้องกับหลานสะใภ้ แล้วกวักมือเรียกนางให้เข้ามาใกล้ๆ ซีหยุนจือเข้าใจความหมายของท่านปู่ แต่ก็ยังไม่กล้าลุกขึ้น จึงค่อยๆเดินเข่าไปข้างหน้าสองก้าว ท่านปู่เห็นนางทำเช่นนั้น ก็ไม่ถือสาและไม่ได้ต่อว่า เขาวางถุงผ้าแดงลงบนมือนาง ก่อนจะบอกเสียงดังชัดเจน จีหยกคู่สลักรูปเป็ดน้ำ เป็นสมบัติตกทอดของตระกูลปู้ ตอนนี้มันเป็นของเจ้ากับฐานเอ๋อแล้ว ให้เจ้าเก็บเอาไว้ชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นค่อยเอากลับไปใส่ให้สามีเจ้า เฮ้อโชคยังดี ที่ก่อนเกิดเรื่องข้าเก็บเอาไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้น บรรพบุรุษคงได้ลุกออกจากสุสานมาต่อว่าข้าเป็นแน่ ซีหยุนจือหยิบหยกขาวราวหิมะทั้งสองชิ้นออกจากถุงผ้า แม้ท่านปู่จะพูดอย่างนั้น แต่นางก็รู้ดีว่าท่านจริงจังและให้ความสำคัญเพียงไรหยกคู่นี้หมายถึงการสืบทอดตระกูลปู้ รวมถึงการรับผิดชอบที่ไม่อาจละทิ้ง ซีหยุนจือเก็บหยกคู่ใส่ไว้ในถุงผ้าตามเดิมแล้ว เก็บเข้าในสาบเสื้ออย่างระวัง ค้อมกายกล่าวขอบคุณท่านปู่ พร้อมกับรับปาก เจ้าค่ะ หยุนจือจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ปูเฉิงจงเห็นนางแสดงความเคารพ เช่นนั้นก็วางใจ ลุกขึ้นไปประคองซีหยุนจือ ให้ยืนขึ้น แล้วยิ้มอย่างอารมณ์ดี แค่รักษาไม่พอหรอก ต้องสืบทอดด้วย ส่งให้ลูก ให้หลานต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็รีบมีทายาทตัวน้อย ให้ตระกูลปู้ไวๆล่ะ ซีหยุนจือหน้าแดงด้วยความอาย ไม่รู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไรดี พลันได้ยินเสียงท้องของท่านปู่ร้อง อาเยี่ยน ไปตักโจ๊กมาให้ข้าเพิ่มหน่อย ข้าเพิ่งเคยกินโจ๊ก ที่อร่อยขนาดนี้เป็นครั้งแรก ฝีมือทำอาหารของหลานสะใภ้ยอดเยี่ยมจริงๆ หากได้กินอาหารที่เจ้าทำ ชาตินี้ข้าคงนอนตายตาหลับ ท่านปู่ชมซีหยุนจือไม่ขาดปาก นางเขินอายจนทำหน้าไม่ถูก เมื่อได้ยินท่านปู่บอกว่าอยากจะกินโจ๊กอีก นางจึงอาสา เดี๋ยวหยุนจือไปเอามาให้เองเจ้าค่ะ พูดจบก็หยิบถ้วยโจ๊กที่ท่านปู่กินจนหมด เดินหน้าแดงเรื่อออกจากห้องไป ลุงเยี่ยนเห็นเจ้านายมองตามหลัง หลานสะใภ้ไม่วางตา ก็อดถามไม่ได้ นายท่าน คิดอะไรอยู่หรือขอรับ ฮูหยินออกจะนิสัยดี มีสัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส ปูเฉิงจงได้ยินลุงเยี่ยนพูด จึงหันกลับมาบอกว่า นิสัยดีทีเดียว แต่ผอมไปหน่อย ดูเหมือนจะมีลูกยาก ต้องบำรุงให้มากๆ ลุงเยี่ยนหัวเราะท้องคัดท้องแข็ง เมื่อรู้ความจริงว่านายท่านกำลังห่วงเรื่องอะไร จากนั้นเขาก็ทำท่าจะออกจากห้อง แต่กลับถูกเจ้านายเรียกไว้ เจ้าไปเอาบัญชีและเงินที่เหลือทั้งหมดของบ้านเราให้นางด้วย จากนี้ให้นางเป็นคนดูแล ลุงเยี่ยนแสดงสีหน้ากังวล แต่ว่านายท่าน บัญชีและเงินของบ้านเรา เขาทำหน้าลังเลเล็กน้อย แล้วพูดต่อ ฮูหยินเพิ่งจะมาอยู่ได้ไม่นาน อย่างนี้จะดีหรือขอรับ แต่ปู้เฉิงจงตัดสินใจแล้ว เขาโบกมือห้ามลุงเยี่ยน พร้อมกับบอกว่าทำตามที่ข้าว่านี่แหละ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก นางเป็นหลานสะใภ้ที่ข้าเลือกด้วยตัวเองเชียวนะ ตอนนั้นเขาไม่ได้ห่วงยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ได้ห่วงความชราของตน ใช้เวลา3 เดือนเต็มกับการศึกษานิสัยและความอดทนของหลานสะใภ้คนนี้ จนแน่ใจว่านางเหมาะสมที่สุด ซีหยุนจือกลับมาที่ห้องครัว เห็นเจ้าอี้และหานเฟิงกำลังยืนกินโจ๊กข้างเตา เมื่อพวกเขาเห็นนางเดินเข้ามา ก็รีบหลบไปอยู่ด้านข้าง คนช่างพูดอย่างเจ้าอี้เอ่ยขึ้นก่อน ฮูหยิน โจ๊กที่ท่านทำอร่อยมากๆเลยขอรับ ซีหยุนจือไม่คิดว่าโจ๊กธรรมดาที่นางทำจะได้รับคำชมมากมายขนาดนี้ จึงยิ้มออกมาด้วยความดีใจ จริงหรือ ถ้าอย่างนั้นก็กินให้มากๆนะ พูดพลางก็เดินไปหยิบถ้วยออกจากตู้ เพื่อที่จะตักโจ๊กไปเพิ่มให้ท่านปู่ แต่กลับเห็นเพียงหม้อว่างเปล่า จนเห็นรอยดำที่ก้น นางจำได้ว่าตัวเองทำโจ๊กในปริมาณสำหรับคน10 คน และเพิ่งจะตักไปให้ท่านปู่เพียงถ้วยเดียว จะหมดได้อย่างไรกัน เจ้าอี้ยังคงก้มหน้าก้มตากินโจ๊กอย่างอร็ดอร่อย ส่วนหานเฟิงเริ่มรู้สึกตัว เอามือลูบท้ายทอย พลางยิ้มเจือน เอ่ยสารภาพกับนายหญิง โจ๊กอร่อยมากเหลือเกินขอรับ พวกเราก็เลยเติมเพิ่มอีก 2-3 ถ้วย แค่ 2-3 ถ้วยเท่านั้นหรือ ทำอย่างไรดี ท่านปู่ก็กำลังรอกินโจ๊ก ตอนนี้นางแทบอยากจะร้องไห้ ขณะที่กำลังคิดว่าจะทำอย่างไร จู่ๆเจ้าอี้ก็วางถ้วยลง รีบเดินออกจากห้องครัว แต่ไม่ลืมหันมาบอกกับหานเฟิง คุณชายกลับมาแล้ว หานเฟิงเองก็รู้แล้วเช่นกัน เขาเดินตามเจ้าอี้ออกจากห้องครัวไปอย่างรีบร้อน ซีหยุนจือยืนงงกับการกระทำของทั้งคู่ จึงเดินตามออกไป ท่านแม่ทัพสวมชุดสีดำ ร่างกำยำดูผึ่งผาย ใบหน้าหล่อเหลา กอบกับแววตาที่เย็นชา ทำให้บุรุษตรงหน้ายิ่งดูคมเข้มมากขึ้น หากไม่ใช่เพราะขาที่เดินไม่สะดวก ชายผู้นี้ก็คงมีรูปลักษณ์เพียบพร้อมอย่างยากจะหาบุรุษใดเทียบ เจ้าอี้และหานเฟิงราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคน จากสีหน้าและท่าทางขี้เล่นเมื่อครู่ กลับเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม ทั้งสองยืนเรียงแผ่นหลัง หยัดตรงอยู่หน้าห้องครัว อย่างกับต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งตระหง่าน ท่านแม่ทัพกลับมาพร้อมกับคราบเลือดที่มือ สีหน้ายังคงเรียบเฉย เขาเดินไปที่บ่อน้ำข้างห้องครัว เจ้าอี้รีบเข้าไปตักน้ำให้อย่างคล่องแคล่ว หานเฟิงก็รีบไปหาสบู่มาให้ ซีหยุนจือยืนดูอยู่ข้างนอก ดวงตาดำขลับ จ้องบุรุษตรงหน้าอย่างไม่ละสายตา แต่เมื่อเห็นเขามองกลับมาด้วยสายตาเย็นชา นางจึงรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ยิ้มให้อย่างจริงใจแล้วถามว่า ไต้เท้า กินข้าวเช้าหรือยังเจ้าคะ เดี๋ยวข้าไป ไม่ต้อง ซีหยุนจือ ยังพูดไม่ทันจบ เขาก็ปฏิเสธ เขารับสบู่มาจากหานเฟิง มาล้างมือจนเสร็จ แล้วเดินไปห้องหนังสือทางทิศตะวันออกของบ้านทันที ซีหยุนจือมองตามหลังสามี ที่เดินห่างออกไป แล้วถอนหายใจ เจ้าอีและหานเฟิงสบตากัน กลัวว่านายหญิงจะคิดมาก จึงรีบบอกนางว่า ปกติคุณชายไม่กินอาหารเช้าขอรับ ฮูหยินอย่าได้เก็บไปคิดให้มากเลย ซีหยุนจือยิ้มน้อยๆให้คนทั้งสอง ข้าไม่คิดมากหรอก พวกเจ้ากินอิ่มหรือยัง ข้าว่าจะต้มเพิ่มอีกสักหน่อย พวกเจ้ายังอยากกินอยู่ไหม เจ้าอีและหานเฟิงฉีกยิ้มกว้างรีบพยักหน้า ตอบกลับด้วยท่าทางกระตือรือร้น เอาขอรับเอาขอรับ เป็นอีกคืนที่เล่าร้อน ฉากหลังผ้าม่านที่เปิดไว้เพียงครึ่งมีเสียงครางเบาๆและคนเสียงหายใจหอบหนัก ตามจังหวะการเคลื่อนไหว ซีหยุนจือนอนงอตัว ตอบรับการจู่โจม ของปู้ฐานที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด สองมือแกร่งจับอยู่ที่เอวบาง นิ้วมือของเขาพันธนาการไว้แน่น จนนางไม่สามารถขยับหนีหรือต้านทานได้ แรงที่โถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง ทำให้เอวนางแทบหัก แผ่นหลังขาวเนียน เต็มไปด้วยเหงื่อผุดพราว เส้นผมดำขลับสยายลงมาปกคลุมร่างบอบบาง เกิดเป็นภาพเย้ายวนใจ จนปู้ฐานอยากจะห้ามใจได้ไหว เขาเพิ่มแรงกระแทกให้เร็วและแรงขึ้น เพื่อให้ร่างอ่อนนุ่มที่โค้งตัวตรงหน้า ตอบรับความปรารถนา ท่วมท้นของตน ซีหยุนจือซบหน้ากับแขนตัวเอง เอวของนางถูกกุมไว้ทำให้จำต้องเคลื่อนไหวไปตามแรงที่โถมเข้าใส่ จนร่างแทบแหลกสลาย หญิงสาวหายใจหอบ ขาและแขนไหลเลี้ยวแรง ราวกับปลาขาดน้ำที่กำลังจะหมดแรงดิ้น เป็นอยู่อย่างนั้น ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งร่างชายหนุ่มกระตุก เขาจึงได้หยุดการเคลื่อนไหวลง จากนั้นก็พลิกตัว ลงมานอนหงายอยู่ด้านนอกของเตียง เขาหายใจหอบถี่อยู่ครู่ใหญ่ กว่าจะกลับมาเป็นปกติ สุดท้ายก็นอนตะแคงหันหลังให้นาง แล้วเหมือนจะหลับไป ซีหยุนจือไม่เคยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเช่นนี้มาก่อน นางหยิบผ้าเช็ดหน้าที่เตรียมไว้ข้างกาย มาเช็ดน้ำตา แล้วสวมเสื้อผ้า พลางหันไปมองสามี ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะหลับไปแล้ว นางลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถามอย่างแผ่วเบา ใต้เท้า ไม่อยากเห็นหน้าข้าใช่ไหมเจ้าคะ ความเงียบภายในห้องยิ่งทำให้ซีหยุนจืออึดอัด และคับข้องใจยิ่งกว่าเดิม น้ำตานางเริ่มลื่นขึ้นมา ผ่านไปครู่ใหญ่ จึงได้ยินปู้ฐานถอนหายใจ แล้วกล่าวเพียงว่า นอนเสียเถิด ซีหยุนจือยกมือปิดหน้าของตน ที่ร้อนเผาจนแดงก่ำ ทั้งโกรธทั้งอาย แต่ก็ทำใจกล้า หันไปดึงแขนเสื้อของปู้ฐาน ที่นอนอยู่ด้านข้าง แต่อีกฝ่ายกลับไม่ใส่ใจ ซ้ำยังทำเสียงในคอเหมือนรำคาญ นางสูดหายใจลึก รวบรวมความกล้าอีกครั้ง ถามเขา ใต้เท้า ข้าขอนอนเตียงฝั่งด้านนอก ได้ไหมเจ้าคะ ภายในห้องเงียบกริบ ไม่มีเสียงตอบกลับจากชายหนุ่ม จนนางคิดว่าเขาคงไม่ยอม แต่ปู้ฐานกลับลุกขึ้นนั่ง เสื้อที่สวมเพียงลวกๆ เผยให้เห็นแผงอกกว้าง ซีหยุนจือรีบก้มหน้างุด หลบสายตาจากภาพตรงหน้า ปูฐานมองสตรีข้างกาย พลางคิดในใจว่า สตรีนางนี้ช่างน่าสงสาร อีกทั้งยังตกใจง่าย ถึงเขาอยากโกรธ ก็โกรธไม่ลง อยากจะดุก็ไม่กล้า ในสายตาผู้อื่น นางดูเป็นสตรีที่อ่อนโยน แต่สำหรับเขาแล้ว นางช่างอ่อนแอ และบอบบางมากเกินไป เขาเบี่ยงตัวขยับให้นางออกมานอนอีกฝั่ง ชุดนอนสตรีแบบบางเบา ผิวไหวผ่านหน้า ชุดตัวในที่นางสวมไว้อย่างหลวมๆ เผยให้เห็นเนินอก อวบอิ่มขาวผ่อง พลันให้นึกถึงกายอ่อนนุ่มที่แนบชิดเมื่อครู่ ปูฐานรู้สึกราวกับมีไฟร้อน หมุนวนอยู่ในท้อง จนต้องข่มตาเพื่อสงบอารมณ์ ที่เริ่มจะพลุ่งพล่าน ซีหยุนจือไม่รู้ตัวว่าเสื้อที่ใส่ไม่ช่วยปกปิด เลือนร่างของนางเลย หญิงสาวย้ายตัวไปนอนอีกฟากอย่างรวดเร็ว เมื่อห่มผ้าเรียบร้อย ก็หันหลังให้เขา แล้วหลับไป
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ